สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ เป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับของทีมชาติไทย U17 ของเรานะครับหลังจบเกมทีมชาติไทยนะฮะในรุ่น U17 ปีนะครับก็พลิกสถานการณ์นะครับกลับมาชนะเวียดนาม 2-1 นะครับในรอบรองชนะเลิศฟุตบอล AFC U17 ชิงแชมป์อาเซียนนะครับพร้อมผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับในศึกฟุตบอลรายการนี้ได้เป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปีด้วยกันนะครับจเด็ด มีลาภนะครับเฮดโค้ชชุดนี้ก็ได้ออกมาชื่นชมนักเตะทีมชาติไทย U17 นะครับที่ได้แสดงถึงหัวจิตหัวใจนะครับที่แข็งแกร่งและยืนยันว่าจะพยายามทำเต็มที่เพื่อแฟนบอลนะครับในเกมนัดชิงชนะเลิศต่อไปนะครับโดยบอกว่าดีใจนะครับที่วันนี้เราทำได้สำเร็จนะครับเข้าชิงชนะเลิศได้อีกครั้งในรอบหลายปีเกมนี้เราโดนนำไปก่อนนะครับแต่เราก็สามารถกลับมาได้นะครับทั้งเกมกับมาเลเซียและเกมนี้แสดงให้เห็นว่าทุกคนมีหัวจิตหัวใจอันยอดเยี่ยมนะครับของน้องทุกคนนะครับเด็กๆทุกคนสู้และไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับก่อนเกมนี้นะครับเราได้พักน้อยกว่าเวียดนามนะครับแต่เราก็มีทีมแพทย์ที่คอยดูแลร่างกายน้องๆเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันกับในนัดชิงชนะเลิศนะครับเราต้องทำให้นักเตะของเราพร้อมที่สุดเราเคยเล่นกับออสเตรเลียมาแล้วในรอบแบ่งกลุ่มแต่ยังไม่เคยเล่นกับอินโดนีเซียนะครับดังนั้นนะครับในรอบชิงชนะเลิศมองว่ายากทั้งสองทีมไม่ว่าจะเจอกับใครก็ตามนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเราต้องมีการศึกษาคู่แข่งทั้งสองทีมให้ดีที่สุดนะครับเพราะทั้งสองทีมเป็นทีมที่แข็งแกร่งไม่ว่าพบกับใครเราก็ขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนัดสุดท้ายก็หวังว่าทุกคนจะทำงานอย่างหนักและพร้อมเต็มที่เล่นให้แฟนบอลชาวไทยทุกคนได้ชมได้เชียร์กันอย่างสนุกแน่นอนนะครับขณะที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนะครับนายกสมาคมฟุตบอลไทยออกมาชื่นชมนักเตะทุกคนนะครับและให้เครดิตน้องๆทุกคนนะครับตั้งแต่เกมที่ชนะมาเลเซีย 3-1 นั้นไทยเราก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากมากนะครับโดยเฉพาะกับเด็กอายุแค่ 15-16 ปีเท่านั้นซึ่งต้องรับมือกับความกดดันแบบนี้แต่ทุกคนก็ผ่านมาได้นะครับแสดงให้เห็นถึง character ความเป็นยอดนักสู้และหัวจิตหัวใจที่แกร่งเกินวัยนะครับเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมเป็นประสบการณ์และทำให้ทุกคนเติบโตขึ้นไปอีกที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็อยากขอบคุณแฟนบอลที่เริ่มให้ความสนใจกับเด็กชุดนี้มากขึ้นเรื่อยๆอย่างเกมวันนี้ก็มีคนดูถ่ายทอดสดในเกมพบกับเวียดนามสูงถึง 2.1 แสนคนและตลอด 3 เกมในรอบแบ่งกลุ่มก็มียอดวิวเกินกว่า 1 ล้านวิวซึ่งเป็นอีกหนึ่งแง่มุมดีๆนะครับของทีมชาติไทยชุดนี้นะครับนอกเหนือจากเรื่องของการแข่งขันนะครับที่ทำให้ทางมาดามแป้งรู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับก็คือเราตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์มาและได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีหวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้เด็กชุดนี้ต่อไปและหวังว่าจะพาเราคว้าแชมป์กลับมาฝากคนไทยได้นะครับสำหรับทีมชาติไทย U17 ชุดนี้นะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับโดยเตรียมพบกับผู้ชนะระหว่างอินโดนีเซียและออสเตรเลียนะครับในวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 เวลา 19:30 น.นะครับแฟนบอลไทยก็สามารถติดตามถ่ายทอดสดได้ทาง Facebook และ YouTube ของ FA Thailand และช้างศึกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักเตะทีมชาติไทย U17 ชุดนี้นะครับอีกหนึ่งชุดความหวังของทีมชาติไทยของเรานะครับก็เป็นกำลังใจเชียร์น้องๆกันได้นะสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายยอดี้นะครับขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับ